นี่ลูกไก่ซิลกี้เกิดแล้วหนึ่งตัว นี่มีขนที่ขาด้วยเห็นไหมเย้ทุกคนเราพามาดู แม่ไก่ซิลกี้ ตอนนี้มันเกิดลูกเจี๊ยบออกมาแล้วนี่ เออ
Mama, get up.
เราทำที่อบไฟให้มันนะครับตอนนี้ ระวังมันจิกนะครับอ่ะ
กินหนอน
กินหนอนเร็ว
Ah, I don't know what to feed the babies. I give worm. She eat a lot.
Baby.
Yeah, the baby eat a lot of worm.
Right now we have only one. ว้าว
See, worm, worm.
โอ
Scared.
้
Mm, annoying.
ไอ้บุญเห็นไหม เออ Cute. นี่ลูกไก่ซิลกี้เกิดแล้วหนึ่งตัว นี่มีขนที่ขาด้วยเห็นไหม
The bird,
มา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 
baby scared.
มามาให้ดู
โอ้ ใช่ เราเอาหนอนให้มันกินไง เห็นไหม
Only one.
เอ อ
Come on, the three. The other one very small, died.
น่ารักมากเลย
And there's one, I think mom, mom.
ไปดูด้าน โน้นไปดู
นี่
Because uh,
นี่นะ ครับ
I just, I just feed the baby a lot of worm.
ตัวมันเนี่ยจะเป็นสีเทาๆเหลืองๆนะครับ
Not, not food.
ตัวเล็ก ส่วนแม่ก็เป็นสีขาว
ไปดูอันนี้ไหมห่านไหม
ตอนนี้เป็นไฟเรากบไฟอุ่นให้มันนะครับ นี่เราทำแบบดี
ไปดูบูสไหม
ไอ วาย เห็นไหม ก็เอากล่องๆมากั้นๆให้มันอบอุ่น
เดี๋ยวไปดูบูสเร็ว ไปดูบูสไปบูสเร็ว
นี่ อ่า โอ
เดินไปบูสมานี่เร็ว
้ย
มา
ดูสิ มันวิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ย
No, you cannot go in.
No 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 no
Don't go in.
ไป
Later, later.
โอ้
Mm.
มันกินหนอนใช่ แม่มันกำลังกินหนอนเนี่ยสอนลูกกินหนอนเห็นไหม ดูสิ อืม โอ้ย ไอตัวเล็กก็น่ารักมากเลยเดินไปเดินมา อ๋อ นี่ เกิดออกมาแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอครั้งหน้า เดี๋ยวรอเบบี้ซิลกี้เกิดมาอีกเรามาถ่ายอัปเดตให้ชมอีกนะครับ เออ นี่
Lock the door later.
บายบาย